โอเค ไว้เลยเสร็จแล้ว สีแดงกับสีเขียวไม่ต่างกัน ก็แค่เป็นชุดคนละข้อมูล ถ้าชุดข้อมูลเดียวกันอยู่ wireless เดียวกันได้ ชุดต่างข้อมูล อยู่ใน wireless เดียวกัน ตีกันตาย โอเค อันนี้เราเริ่มด้วยสีแดงก่อน แล้วเราก็ตามด้วย นี่คือเครื่องสับสวิตช์ไฟ power switch ง่ายๆ ก็คือตัวเปิดปิดไฟ เหมือนตัวติดเปิดปิดไฟที่ใช้ภายในบ้านนี่แหละ โอเค เราตัวสร้างตัวปิดไฟ เปิดปิดไฟ สร้างตรงนี้เลยอ่ะ โอเค เราจะเห็นสายไฟ เห็นปะสายไฟต้นนี้ลากมาต้นนี้ ลากมาต้นนี้ แล้วก็ลากมาต้นนี้ แล้วก็ลากไปต้นนี้ เฮ้ย สายไฟพวกเนี้ยไม่ใช่ prop นะเว้ย สายไฟพวกเนี้ยแม่งใช้ได้จริงนะเว้ย เราสร้างสายทองแดงมา โอเค เราสร้างสายทองแดงมา กดที่ต้น วางที่ขั้ว กดทับที่เดิม จะเป็นการตัด จะเป็นการลบสายไฟออก อ่า เห็นปะสายไฟนี้หายไปแล้ว เรากดที่ขั้ว มากดที่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้โดนตัดสายไฟเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม่มีสายทองแดงไหน วิ่งมาหามัน โอเคปะ ในขณะที่เส้นนี้มาหาเนี่ยที่กำหนดนี้ไว้ ตรงนี้ปุ๊บ เราตัด อ่า อันนี้ ปั๊มน้ำอันนี้ถูกกำหนดด้วยเสาไฟอันนี้ ในขณะที่ปั๊มน้ำนี้ถูกกำหนดด้วยเสาไฟอันนี้ นั่นหมายความว่าเมื่อปั๊มน้ำอยู่ทำงาน น้ำแก๊สที่อยู่ข้างในจะไม่มีการเติม แก๊สก็อยู่ทำงาน คราวนี้เราต้องการให้ คือระดับความสำคัญตอนเนี้ยระหว่างตัวกล่องดำกับตัวพลาสติกเนี่ย ระดับความสำคัญตอนนี้คือพลาสติกสำคัญกว่ากล่องดำ เพราะกล่องดำเราแค่เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำรอง อืม ในกรณีที่เรายังไม่สามารถทำเตาเผาไฟฟ้าได้ โอเค อ่ะ เราจะเห็นว่าตอนเนี้ยท่อน้ำทั้งสองอันไม่มี อี ปิโตรเลียมแก๊สอยู่ทั้งสองอันละ เพราะว่าตัวปั๊มน้ำสองอันนี้ไม่ทำงาน โอเค เราจะให้ตัวปั๊มเนี่ยทำงานสูบน้ำปิโตรเลียมดำเนี่ยเข้าไปทำกล่องดำก็ต่อเมื่ออีตรงเนี้ยเหลือเยอะพอที่จะทำพลาสติกได้ โดยที่เราจะทำกล่องดำโดยที่ไม่กระทบกับพลาสติก เราก็กดที่ไวเลสสีแดงต่อจากกล่องพลาสติกมา เห็นปะมันเป็นการลากสายมา แล้วก็มาต่อที่ปั๊มน้ำได้เลย นี่ว่า โอเคกูจะทำให้มันเรื่องยุ่งยากไหมอันนี้ไม่เอา เอาไว้ เราก็เลือกพลาสติก กดมาเลือกช่องนี้ มาเลือกที่ result แล้วก็พลาสติก พลาสติก เมื่อพลาสติก เราจะเห็นปุ่ม เห็นไหม เป็นสีแดงๆ คืนนี้มันไม่ทำงานอยู่ เมื่อไหร่ต้องการที่ อันเนี้ยพลาสติกมีน้อยกว่าศูนย์ ซึ่งมันเป็น มันเป็น false คือมันเป็น มันไม่ใช่ true มันเป็นข้อผิดพลาด มันก็เลยจะแดงอยู่ สมมุติเราปรับให้เป็นมากกว่าศูนย์ พลาสติกมากกว่าศูนย์ ปุ๊บ มันจะทำงาน พลาสติกตรงนี้มีมากกว่าศูนย์ ในขณะที่พลาสติกตัวนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อยสี่ มันถึงทำงาน ฉะนั้น ถ้าสมมุติเราต้องการพลาสติกที่กำลังร่อยหรอ ถ้าสมมติพลาสติกกำลังร่อยหรอละ น้อยกว่าร้อยละ ให้มันหยุดทำงาน เราก็ปรับตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย เซต แล้วก็ให้ตรงนี้น้อยกว่า เราจะเห็นว่าพอเราปรับพลาสติกมีมากค่า พลาสติกมีค่ามากกว่าหนึ่งร้อย เห็นปะหยุดละ ถึงมีไฟฟ้าเข้า ไฟฟ้าพอด้วย แต่มันไม่ทำงาน เพราะว่าพลาสติกมีน้อยกว่าร้อย คือไม่มีเลย ถ้าเราใส่พลาสติกเข้าไป ปุ๊บ อ่ะ พลาสติกขึ้นมาร้อย ร้อยยี่สิบสอง มันก็จะทำการส่งน้ำเข้าไป ง่ายๆ แค่นี้ จริงๆ ผมอะผิดไป <laughs> สร้างผิด ไม่ได้เล่นนานละ อ่า จริงๆ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ ทำโยนนี้ทิ้ง มาโยงเข้าตัวคีบ แล้วปรับเหมือนเดิม พลาสติก มากกว่า หนึ่งร้อย ร้อยสิลูก เออ อ่ะ เมื่อไหร่พลาสติกหมด ตัวคีบก็จะไม่ขยับ พอตัวคีบไม่ขยับปุ๊บ ไอ้ที่มันสร้างมา มันก็ระบายออกไม่ได้ พอมันระบายออกไม่ได้ มันก็จะหยุดทำการทำงานของมันไปเอง สมมติทำจนเต็มแล้ว ปุ๊บ มันก็หยุดทำงาน เห็นปะ มันก็จะหยุดการทำงานไป เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวาย ทำให้เรื่อง ทำเรื่องยากให้เข้าใจก่อน แล้วเรื่องง่ายมันก็จะง่ายไปเอง โอเค แต่ไหนๆจะเริ่มเรียนละ เอาให้มันสุด เราเอานี่ออก เอาปั๊มน้ำเข้าไปใส่ ซึ่งปั๊มน้ำตัวเนี้ย มันลิงก์อยู่กับสายไฟ เสาไฟอันนี้ ดังนั้น แล้วเนี่ยลากไปถึงสับสวิตช์ ซึ่งไปถึงสับสวิตช์เนี่ย มันไปไม่ถึง อ่า พอมันไกลไม่พอ ต้องลากเข้าสายไฟ แล้วค่อยลากเข้ากล่อง เห็นไหม สายไฟ ตัวสายไฟเองอ่ะ มันมีอยู่ทั้งหมด สามจุก ซึ่งหมายความว่าจุกหนึ่งให้ไวเลสสีแดง จุกหนึ่งให้สายทองแดง แล้วก็อีกจุกหนึ่งให้สายสีเขียว มันจึงมีสาม มีมาให้สามเส้น คือ สีไวเลสสีแดง ไวเลสสีเขียว แล้วก็สายทองแดง โอเค อันนี้ เราเอากล่องดำมากกว่า เห็นป่ะ พอมากกว่าปุ๊บ มันจะติดขึ้นมาทันที มากกว่าศูนย์ มากกว่าห้าสิบ โอเค ถ้าเราเอาน้อยกว่าปุ๊บ มันจะตัด ถ้ามากกว่าปุ๊บ มันก็จะติด อ่า แล้วเราก็เอาสายไฟลากจุกตรงนี้ มาติดที่เครื่องนี้ แล้วก็ลากจากเครื่องนี้ มาติดตรงนี้ เนี่ย พอมาติดปุ๊บ ไฟวิ่งผ่านปุ๊บ เครื่องนี้ทำงาน แต่ถ้าที่เราสมมุติเราใช้กล่องดำไปเยอะจนหมดไม่มีเหลือ ปุ๊บเข้าไป มันต่ำกว่าห้าสิบที่เราตั้งค่าไว้ มันก็จะดึงปลั๊กสวิตช์ออก พอดึงปลั๊กสวิตช์ออกปุ๊บ ไฟมันก็จะไม่เข้า พอไฟไม่เข้าตัวนี้ก็หยุดทำงาน อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่าเออมันเป็นอย่างนี้ เพราะจริงๆเราเอา เราเอาพลาสติกเป็นอันดับแรก เราไม่ต้องไปนั่งดูวัดค่าว่ากล่องดำจะมีไม่มียังไง อืม ประมาณนั้น แต่นี่ก็ทำให้ดูว่า เออ มันเป็นการ auto แบบนี้ ซึ่งพอเราตั้งค่าอะไรถูกต้องปุ๊บ เราไม่ต้องมานั่งดูละ เมื่อไหร่ก็ตามที่พลาสติกขาดปุ๊บ กล่องดำจะหยุดทำงาน พอกล่องดำหยุดทำงานปุ๊บ มันก็จะมีน้ำ อ่า ปิโตรเลียมแก๊สเข้ามาที่พลาสติก เพื่อให้พลาสติกทำงานต่อไปได้ อืม ซึ่งตอนนี้พอพลาสติกพอ พอพลาสติกพอปุ๊บ กล่องมันก็เลยทำงานไปด้วย ก็ไม่เสียหายอะไร ในปิโตรเลียมก็มีน้ำมันเหลืออยู่ สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า มีอยู่ครึ่งถังประมาณนั้น ก็ปล่อยมันไปได้